เปลี่ยนเลขบัตรประชาชนช่วยสวมดวงไหมคะมึงเปลี่ยนได้เหรอเลขบัตรประชาชน เปลี่ยนให้กูดูหน่อย เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนได้ยังไงบอกกูด้วยนะแนะนำกูนิดนึงเปลี่ยนยังไงเลขบัตรประชาชนให้ชีวิตมึงมงคลขึ้นเปลี่ยนให้กูดูหน่อย ทำไมถึงเรียกพระโค เพราะว่าเป็นโคจะไม่ใช่ควายก็เลยเรียกว่าพระโค ถ้าเป็นควายก็จะเรียกพระควาย หรือพระกระบือ ชอบคนที่มีเจ้าของผิดไหมผิดจ้า องค์ปู่เข้าสิงร่างมีจริงไหมครับ ก็มีอะนะมีบวกกับความปัญญาอ่อนคู่กันไป พระทุยก็ได้ คนที่ถือศีลแปดหลังเที่ยงห้ามทานน้ำที่ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ ทานได้จ้า กินแต่โจ๊กเอาพลังงานมาจากไหนก็พลังงานจากโจ๊กได้ไง หมากัดเรา อย่าเอาค้อนทุบมันบาปไหมบาปจ้า แม่อายุ73ทำให้แม่น้อยใจบาปมากไหมคะ แค่เรื่องเล็กน้อยไม่พาไปตัดผมที่ร้านประจำ ซึ่งร้านอยู่ไกลไป120กิโลไม่อยากให้นั่งรถไกล มีร้านใกล้ๆแต่ไม่ตัดพอไม่พาไปแม่น้อยใจไม่บาปนะ เป็นปัญหาที่แม่มึงแล้วไม่ได้ใช่ปัญหาที่มึงแล้ว สงสัยครับทำไมองคุลิมานเมื่อสำเร็จอรหันต์แล้วเขา ต้องไปชดใช้กรรมที่เคยฆ่าคนไหม ไม่ต้องมันไม่มีใครให้ชดใช้ก็องคุลิมานไม่เกิดถ้าองคุลิมานยังเกิดก็จะต้องชดใช้แต่นี่องคุลิมานไม่ได้เกิดก็ไม่จำเป็นต้องชดใช้ก็ไม่เกิดมันไม่มีตัวตนแล้วอ่ะวิบากก็ดับไปหมด ใครยึดคนนั้นก็รับไปใครเลิกยึดได้ก็ไม่ต้องมานั่งรับอะไรอีก ตายแล้วเลือกไม่เกิดได้เหรอ เลือกได้ถ้ามึงทำได้ไงถ้ามึงทำได้ก็ไม่ต้องเกิดได้ ความเชื่อเรื่องลอดราวตากผ้าจริงไหม ไม่จริงอะ สาธุ ทำยังไงที่จะไม่มีที่เกิด ศีลสมาธิปัญญาเลยจ้าศึกษาและปฏิบัติเลยตามหลักคำสอนพระเจ้า องค์ปู่มีจริงไหมคะองค์ปู่คืออะไร อย่าพิมพ์ซ้ำๆนะจ๊ะอย่าก๊อปวางนะจ๊ะ มึงอาจจะกระเด็นโดยไม่รู้ตัวเลยนะจ๊ะ สิทธิเขามีทีมจัดการเขาอยู่เขามีคณะสงฆ์จัดการอยู่ มึงก็ไปว่าตรงนู้นไม่ใช่มาว่าคนสอนธรรม เกี่ยวอะไรกันมันไม่ใช่หน้าที่กูที่จะไปด่าใครนี่ เขาไม่ได้เชิญกูไปด่ากูจะไปด่ายังไงเขาเชิญกูสิกูถึงไปด่าเชิญกูไปสิ เดี๋ยวกูไปด่าให้ คุณเป็นเทพไหมคุณเป็นสัตว์เดรัจฉานจ้า ทุกข์กับลูกกับทุกข์พ่อแม่อาจารย์ว่าอะไรบาปหนักกว่ากัน บาปเท่านั้นแหละ คนที่ไปว่าอาจารย์ทำไมเขาไม่ไปว่าพระ กูก็ไม่รู้เหมือนกันถามให้กูด้วยกูก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ละคนแต่ละคนอะไรกันก็ไม่รู้ มีพระห้าองค์ มา ค่อยต้องภาวนาให้คนตายกับตัวเองและเจ้ากรรมนายเวรทีละอย่างต่อหนึ่งองค์นะ อะไรไม่เข้าใจคำถามงง
อาจารย์ได้ยินใช่ไหมคะ
จ้า
หนูขอขึ้นไมค์มาหลายรอบแล้วแต่กล้ากลัวๆแต่ครั้งนี้คิดว่าต้องถามละ ขออนุญาตถามอาจารย์เรื่อง วิบากกรรมที่เราจะเกิดมาค่ะ เคยตั้งคำถามนี้ใน คอมเมนต์อาจารย์เคยตอบและเคยถามอาจารย์ว่า ถ้าสมมุติเราได้เกิดเราตายไปแล้วเราได้เกิดเป็นคน ใครเป็นคนจัดคิวให้เราไปเกิดตรงนู้นตรงนี้ อาจารย์บอกว่าเพ้อเจ้อแต่ว่าสิ่งที่อยากจะถามอาจารย์คือ เรามีวิบากกรรมกับคนจำนวนมากใช่ไหมคะ เราถึง เกิดเวียนว่ายตายเกิดในหลาย ๆ ครอบครัว เพราะสมมติเราเกิดในครอบครัวเนี้ย แล้วเขาไม่มีลูกมีหลาน ไม่มีคนต่อบรรพบุรุษอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาเกิดเจอเขาได้ยังไงอีก เราก็ต้องไปเกิดในครอบครัวอื่นแบบนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
อื แล้วยังไงนะ
คือความหมายอยากถามอาจารย์ว่าการที่เราจะไปเกิดในครอบครัวไหนเนี่ยเราจะต้องมีวิบากกรรมร่วมกันมา แปลว่าเราเนี่ยมีวิบากกรรมกับหลายคนมากในสังสารวัฏนี้ถูกต้องไหมคะ
แล้ว
ก็คืออยากรู้ว่าแล้วถ้าครอบครัวนี้เขาไม่มีคนเกิดเราไม่ได้มาเกิดครอบครัวนี้เราก็จะไปเกิดครอบครัวอื่นซึ่งเราต้องมีวิบากกรรม การไปเกิด เวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยค่ะเราจะไปตกอยู่ตรงไหนของครอบครัว นั้นครอบครัวนี้อะค่ะ เราจะรู้เรารู้ได้ยังไงว่าเราจะไปเกิดครอบครัวไหน
แล้วมันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะเลยอยากรู้ว่าแล้วเราจะไปเกิดครอบครัวไหนอะคะคือ คิวที่เราจะไปเกิดในครอบครัวนั้นน่ะเราจะไปเกิดกับใคร ไปเป็นลูกใครไปเป็นพ่อแม่ใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมต้องรู้อ่ะ
ก็อยากรู้ว่าเรามีวิบากกรรมกับใครบ้างใน
แล้วเราจะจำใครบ้างได้อะว่าเราไปมีกรรมกับใครไว้
สัง
เมื่อ5 ปีที่แล้วจำได้ไหมว่าทำกรรมกับใครไว้บ้าง
จำไม่ได้ค่ะ
โอ้จำไม่ได้แล้วจะไปถามหาอะไรในเมื่อมันจำไม่ได้ก็เราเป็นคนเองจำจะเป็นคนที่จำไม่ได้เอง แล้วจะไปนั่งถามหาว่าจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันจะไปยังไงในเมื่อกรรมมันสร้างไว้เต็มไปหมด ก็เราเป็นคนพูดเองว่ามันเต็มไปหมดแล้วมันจะไปหาช่องลงตรงไหนอ่ะ มันไม่มีใครเข้าไปประมาณในกรรมได้เลยเพราะวันหนึ่งเราทำกรรมไม่รู้กี่กรรมทำกรรมไม่รู้กี่คนทำเข้าไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ถ้าเราจำทุกการกระทำทุกผลของการกระทำได้หมดนั่นแหละจะสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้แต่คำถามคือจำได้ไหมล่ะถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องมานั่งถามหาว่าจะไปตรงไหนอะไรยังไงเพราะไม่มีใครตอบได้
อืม ก็แปลว่าถ้าเรามีวิบากกรรมที่มันแรงเราก็อาจจะไปพบเจอคนที่เราสร้างวิบากกรรมไว้ อาจจะแล้วแต่ว่าอยู่ใน เวลาไหนอย่างนี้ถูกไหมคะอาจารย์
ไม่เข้าใจ
ที่ถามอาจารย์ที่ถามอาจารย์เพราะว่า เราแบบอยากเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่อีก ที่อยู่ณปัจจุบันนะคะก็เลยไม่รู้ว่าแล้วเราจะไปได้ไปเจอเขาอีกเมื่อไหร่
ก็อาจจะเจอชาติหน้าเลยก็ได้ อันนี้จังไม่เที่ยงแล้วแต่ เขาอาจจะเป็นคนเราอาจจะเป็นหมาไง
อืม แปลว่าเราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะไปเกิดตรงไหนเจอใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็นั่นแหละสิแล้วจะไปคิดทำไมอ่ะในเมื่อคิดไปมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ เราคำถามคือเราอยากเกิดเป็นแม่อยากจะเกิดเป็นแม่ลูกกันอีกในชาตินี้คำถามคือถ้าชาติหน้าเขาได้ไปเกิดเป็นศัตรูเราล่ะจะยังอยากเกิดอยู่ไหม ชาติหน้าเราอาจจะไม่อยากเกิดกับเขาก็ได้เราอาจจะไปบ่นก็ได้ว่ากูไม่อยากเจอคนนี้เลย เพราะว่าอะไรมันเกิดมามันเปลี่ยนแปลงอัตภาพหมดนะมันไม่ได้หมายความว่าต้องกลับมาเป็นอัตภาพของแม่ลูกกันนะมันอาจจะไปเกิดเป็นศัตรูกันก็ได้ ไปอาจจะไปเกิดเป็นคนที่เกลียดชังกันก็ได้ อนิจจังไม่เที่ยงมันมีความแปรปรวนตลอดเวลาเลย เราจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไมว่าต้องไปเกิดเป็นแบบไหนเพราะมันไม่ได้เป็นไปตามอำนาจแห่งความอยาก มันเป็นไปตามอำนาจแห่งผลของการกระทำทางกายวาจาใจ
ค่ะ โอเค จะได้ไม่ต้องไปถามหาเพราะมันเป็นสิ่งที่เหมือนอยากรู้ว่า เราจะไปอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้เราจะไปอยู่ประเทศไหนเราจะไปเกิดเป็นลูกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนคิดแบบเนี้ยคิดก่อนว่าจะมีโอกาสในการกลับมาเกิดเป็นคนหรือเปล่า คิดตัวนี้ก่อน มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องมาเกิดเป็นคนอย่างเดียวนะเราไปนรกก็ได้นะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้นะไปเป็นเปรตก็ได้นะและโดยมากนะไปทางนั้นด้วยก่อนจะเลือกประเทศอะเลือกอัตภาพตัวเองก่อนว่าจะไปเกิดเป็นอะไร
ได้ค่ะอาจารย์จะได้เลิกถาม ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะแล้วก็ พอได้พาคนในครอบครัวเข้ามาสู่ธรรมะแล้วก็ อย่างน้อยมีแม่ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์แบบเต็มตัวเวลาถามอะไรเขาจะตอบได้เลยว่าฟังอาจารย์เบียร์วันนั้นวันนี้พูดถึงอาจารย์เบียร์ได้หมดก็ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สาธุขอบคุณมากอนุโมทนาด้วยจ้า
แล้วก็จะถามอาจารย์ว่าที่อาจารย์บอกว่าเรื่องกล้ามเนื้อตาค่ะอาจารย์มีคุณหมอติดต่อมาหรือยังคะ ที่อาจารย์
ยัง
เหรอคะ
มีคนช่วยเขาทำอยู่แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้คิดจะทำ
อ๋อโอเคได้ค่ะเผื่อถ้าอาจารย์ต้องการก็จะได้ แนะนำคุณหมอ
อ๋อได้เลยขอบคุณมากเลยไว้เดี๋ยวอาจารย์จะบอก
ได้ ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าเจอปั๊มแวะปั๊มให้อาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีจ้า
ขออนุญาตสอบถามครับเรื่องการทำสังฆทานนะครับผม ว่าถ้าเราไม่ใช้สิ่งถ้าเราถวายสิ่งของเนี่ยเราใช้ใน คณะสงฆ์ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เรา ถวาย แบบ หยอดเงินในตู้บริจาคครับที่ว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟอันนี้เรียกว่าสังฆทานหรือเปล่าครับ
ก็เรียกว่าสังฆทานเพราะใช้ร่วมกันในวัดไง
อ๋อพอดี ถ้าเกิดนั่นมาจะได้ไปทำแบบนี้น่าจะสะดวกกว่าครับผม
ก็ตั้งเจตนาได้เลย ว่าทำเพื่อหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่
โอเคครับเพราะว่าอันนี้น่าจะทำง่ายกว่า ครับขอบคุณครับ
ได้
ครับขอบคุณครับ
ครับ สาธุ